ตั้งแต่มาเอามาจากบ้านไม่ได้ล้างสักทีหนึ่ง
พร้อมไปทริป
ออกทริปเหรอ
ทริปไอ้ อะไรนะ
ไปปีล็อกเหรอ
เออทริปปีล็อก
<laughs> ล้างหน้าออกหน่อย <laughs> ล้างหน้าออกหน่อยไก่ฝั่งเนี้ย มันไหลอาบซ้ายข้างซ้ายนะเออ <laughs>
มีไหมจ้าน้องไปไหมจ้า
ล้อน่ะล้างออกหมดยัง ดินแดงๆน่ะ
ยัง
ฮะ
ยังล้างขึ้นถังเลย
เนอะ
เนี่ยมืดแล้ว
อะไรนะ
มืดแล้วขี้เกียจล้างแล้ว
เอาล้างต่อสิ ล้างต่อ ล้างให้มันเสร็จจะมาขี้เกียจได้ไงล่ะ
จะเอาไอ้
สวัสดีค่ะ
รถ กระบะไปดีหรือว่า จะเอามอเตอร์ไซค์ไป
ไปไหน ไปออกทริปปีล็อก จะไปทริปปีล็อก
รับหน้าหนาวหนาวแรก
ไปกับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็อยาก เอามอไซค์ไปกัน แต่เราถ้าเอามอไซค์ไปเสบียงเรานี่ดิ ถ้าไปมอไซค์อ่ะ เสบียงก็ต้องไปหากินข้างหน้าเอา อุปกรณ์การนอนอะเต็นท์เต็นท์น่ะ
ไปทีก็เหมือนย้ายบ้านอะ ฮัลโหล
รถพี่อย่างเท่ ขอบคุณค่ะ เดิมๆค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ตั้งแต่ออกมา ไม่อยากแต่งเยอะกลัวมันพัง กะว่าจะไปออกทริปปีล็อกรอหนาวก่อน หนาวแรก ให้มันหมดฝนก่อน เอากลับบ้าน เอากลับบ้านเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว หน้าฝน ฝนตก ไปวิ่งดินแดง กลับมาล้อแดงเพิ่งจะได้ล้างเนี่ย2 อาทิตย์แล้วเนี่ย
เกี่ยมสิ ก็ได้อะ
ทักทายค่ะ
นะ การบ่เขา
หักเลย
เงินใต้มันคาดมันทั้งที่ไง ไปแก้บุญบ่
ล้างเสร็จหรือยังนะ
เดี๋ยวแล้วเหลือเครื่องเงา
เสร็จแล้วเคลือบเหรอ เออ เช็ดให้แห้งแล้วก็เคลือบ
อยากลองดูว่าไปทางไกลมันเป็นไง
อยากลองทริปทางไกลอยู่ ตั้งแต่ซื้อคันนี้มานี่รถใหญ่ไม่ค่อยได้จับ
ไปใกล้ๆก่อนไหม
หืม
ไปเขาใหญ่ก่อนไหม
ไปใกล้ๆเหรอเขาใหญ่ไปบ่อยไม่ค่อยอยากไปอะ ใกล้ๆก็นครนายกไง ไปขี่รถ
อ่าไปนายก
ATV เอ้ามันใกล้เนาะนครนายกเนี่ยไปชะอมงั้นอ่ะ
ใช่ไม่ต้องเอาสัมภาระอะไรไปมากมาย
ไม่ ไม่ต้องเอาสัมภาระไปจะไปนอนยังไงแล้ว นอกจากไปนอนรีสอร์ท
เออใช่
ถ้าไปนอนรีสอร์ทนะไปแต่กระเป๋าเสื้อผ้า มอไซค์ไปได้สบายเลย
ไปเป็นคาราวานไง
ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพค่ะอยู่แถวทุ่งครุอะค่ะ
รถใหญ่เบื่อนะ
รถใหญ่ไม่ได้ขี่เลย ขี่กลับบ้านครั้งเดียวมั้ง ไกลไหมพี่ ที่ ที่ทุ่งครูนี่เหรอคะหรือว่าที่ไหน อ๋อจากที่ไหนมาคะ จาก อยู่ในเขตกรุงเทพทุ่งครุ อ๋อ ในเขตกรุงเทพถามว่ามันไกลกันมากไหมมัน ถ้าไม่ติดว่ารถติดอะมันก็ไม่ค่อยไกลมากเท่าไรอะค่ะ ถ้ามอไซค์ยิ่งแป๊บเดียวเลย
เดี๋ยวอาทิตย์นี้ไป
ไปไหน
สะพานแดง
ไปสะพานแดงอะ
จุดชมปลาโลมา
อ้าว ไปไหนมา <coughs>
ไปไหม
เดี๋ยวก่อนดิให้มันถึงเวลาก่อน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
แล้วก็แวะ ไหว้พระอยู่ที่วัดพันท้าย
ไปวัดพันท้ายอะเดี๋ยวก่อน ถึงเวลาก่อนค่อยว่ากัน ตอนนี้อยากไปแหละแต่พอถึงเวลาจริงๆอะขี้เกียจ
ก็ฟอร์ซ่านะใหญ่
อืม
ฟอร์ซ่าครับ
ฟอร์ อีกสัก2 ปีค่อยเอา Forza ขี่คันนี้ไปก่อนคันนี้ก็เพิ่งซื้อมา ได้3 เดือนไหมใช่ไหม ซื้อมาได้3 เดือน สัก2 ปีก่อน
เดี๋ยวเคลือบสักหน่อยก็โอเคแล้ว
อาเดี๋ยวนะ เสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
เออ ตอนนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ พอดีจะไปข้างนอก สวัสดีค่ะ